หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโน ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์ออกรับบิณฑบาตที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ นี่ใกล้ๆ นี่นะครับ บ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ เนื่องจากมีหลายซอย ก็เลยแบ่งครูบาอาจารย์ไปได้หลายซอยด้วยกันนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ อากาศเย็นเลยนะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ บ้านปฏิรูป อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ หลังจากเสร็จงานปฏิบัติธรรมที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ก็เดินทางมาที่นี่นะครับเนี่ย ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับ บางส่วนยังเดินทางไปร่วมงานนะครับ อายุวัฒนมงคล พระเดชพระคุณพระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์นะครับ หลวงตาสมพร ที่วัดสุทธิวนารามนะครับ ทั้งแม่ชีทั้งครูบาอาจารย์นะครับ บางส่วนที่ตกรถนะครับ ไปไม่ได้ก็มาพักรอนะครับ อยู่ที่วัดบ้านปฏิรูปนี่นะครับ งานปฏิบัติธรรมเริ่มวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ ไปจนถึงวันที่ 24 นะครับ วันที่ 23 นะครับ จะเป็นพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศนะครับ พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตตาธิคุณนะครับ ลูกศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ถือว่าเป็นประธานคณะศิษย์พระเดชพระคุณหลวงตา พระครูภาวนากิจจาธรก็ว่าได้นะครับ เด้อ ญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนี่นะครับ ไปขอกับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เพื่อมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็พิจารณาใคร่ครวญนานนะครับ ค่อยส่งมาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะครับนี่ เด้อ วันนี้ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนะครับ ผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ใส่บาตรให้แก่คณะสงฆ์นะครับนี่ เด้อ คณะสงฆ์ที่เดินทางมาปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ แต่ว่าแยกออกเป็นหลายซอยนะครับ ก็เลยเหลือจำนวนเท่านี้นะครับเนี่ย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ บ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ เด้อ คณะสงฆ์ที่เดินทางมาแต่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ โอ้ หลายที่ด้วยกันนะครับ ค่อยมาถึงวัดบ้านปฏิรูปนี้นะครับ เริ่มงานปฏิบัติธรรมวันที่ 15 นะครับ กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับ เด้อ วันที่ 23 นะครับ มีงานฉลองสัญญาบัตรพัดยศด้วยนะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ มีพระภิกษุสงฆ์ผู้บวชใหม่นะครับ เดินตามหลังนี้นะครับ เนื่องจากมีหลายซอยนะครับ ก็เลยได้แยกออกไปบิณฑบาต แบ่งไปนะครับ ก็เลยเหลือคณะสงฆ์จำนวนเท่านี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ไปร่วมงานบุญอายุวัฒนมงคลนะครับ หลวงตาสมพรนะครับ พระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์นะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สาธุ สาธุ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ มีตัวเล็กๆ ด้วยนะครับ นี่สองหนูน้อย สอง <laughs> หนูน้อยนะครับ โอ้ ไม่หนาวเลยนะครับ ไม่ใส่เสื้อกันหนาวเลยนะครับนี่ บ่หนาวบ่ คือบ่ใส่เสื้อกันหนาวหือ ชื่ออะไรครับเนี่ย ป๊าด คือเก่งให้เด้อหือ
นอนเขาก็ตื่น
นอนเขาก็ตื่น ไม่ใส่เสื้อกันหนาวเลยนะครับเนี่ย ผู้นี้ชื่อว่าจั่งใดนี่ผู้นี้ โอ้ย ทำไมหน้าตึงจังเลยนี่หือ นะครับ หนูน้อยบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ตื่นมาร่วมใส่บาตรแต่เช้าๆ นะครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโน ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมบ้านปฏิรูปนะครับ บ้านปฏิรูป อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ นี่ทำบุญใส่บาตรเด้อ ก่อนที่จะถึงงานปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ คณะสงฆ์ก็จะออกรับบิณฑบาตแบบนี้มา ไปจนถึงวันที่ 15 นู่นนะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยม ชาวบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ คุณตาคุณยายนะครับ มีแต่คุณยายนะครับ พร้อมด้วยหลานน้อยนะครับ นี่ ใส่บาตรในช่วงเช้าๆ นะครับ ในช่วงก่อนที่งานปฏิบัติธรรมยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ได้เริ่มนะครับ วันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ เริ่มงานปฏิบัติธรรมไปจนถึงวันที่ 25 นะครับ 24 นะครับ ก็จะมีคณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาตแบบนี้นะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยหลายซอยนะครับ ก็เลยถูกแบ่งออกไปนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ ชื่ออะไรครับเนี่ย
คิม ชื่อคิมค่ะ
หนูคิมนะครับเนี่ย ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คุณตาคุณยายบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ใส่บาตรแก่คณะสงฆ์นะครับ มีหลายซอยนะครับ บ้านปฏิรูปก็เลย คณะสงฆ์ถูกแบ่งออกเป็นสามสายนะครับ ก็เลยเหลือจำนวนเท่านี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เดินทางไปร่วมงานบุญนะครับ อายุวัฒนมงคลหลวงตาสมพรนะครับ พระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์นะครับ โน่นวัดสุทธิวนารามบึงกาฬนู่นนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงนะคุณยายเด้อ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง